ช่วง Take a break
จากภูมิปัญญาของชาวบ้านทางภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการปลูกต้นมะหาดไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งต้นมะหาดนี้เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง จึงได้เกิดการร่วมมือกันของบริษัทเอกชน ร่วมกับภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อผลิตตำรับสมุนไพรมหาด โดยโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้ให้การสนับสนุนในด้านงบประมาณในการวิจัยค่ะ
คุณสมบัติของแก่นมหาดเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะพื้นบ้านของไทยเราอะค่ะใช้ประโยชน์ในทางทางด้านยานะคะก็ก็คือใช้ เนื้อไม้รวมทั้งแก่นไม้เนี่ยค่ะไปต้มต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะก็จะมี ฟองขึ้นอยู่ข้างบนนะคะก็จะช้อนเอาฟองเนี่ยค่ะไปใส่บนผ้ากรองหลังจากนั้น ช้อนเอาฟองฟองที่ได้ก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปบีบน้ำออกแล้วก็จะเอาก้อนนี้ค่ะที่ได้เนี่ยค่ะไปย่างไฟพอย่างไฟอ่อนๆเสร็จก็จะมีสีเหลือง อ่อนๆนะคะเขาเรียกว่าปวกหาดมีฤทธิ์ในการ ขับพยาธิตัวตืดค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีงานวิจัยที่ค้นพบว่า สารสำคัญในแก่นมหาดเนี่ยสามารถทำให้หน้าขาวขึ้นนะคะ ลดผิวคล้ำได้ค่ะ หลังจากที่ทำหน้าขาวเสร็จได้แล้วก็ปรากฏว่ามีสูตรหนึ่งอะค่ะที่ทำแล้วมีขนคิ้วขึ้นนะคะ ก็เลยได้เอาสูตรที่มีขนคิ้วขึ้นนะคะมาพัฒนาเป็นน้ำยาปลูกผมเอาไปให้อาสาสมัครที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงแล้วก็ศีรษะล้านใช้นะคะปรากฏว่าผู้ใช้นะคะ สามารถยับยั้งผมร่วงแล้วก็กระตุ้นให้ผมเกิดได้ค่ะ ก็เลยได้นำสูตรนี้นะคะไปจดสิทธิบัตรนะคะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้อนุมัติให้ดิฉันลาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัย ศึกษาองค์ประกอบของสารสำคัญที่มีในแก่นมหาดนะคะ เออสำหรับวัตถุดิบนะคะ ได้จากชาวบ้านในเขตจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็อำเภอ สหัสขันธ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เออในด้านการคิดค้นนี่หลังจากที่คิดค้นแล้วก็ให้อาสาสมัครใช้เนี่ย เป็นเวลาสามปีค่ะ สำหรับผลข้างเคียงของผู้ใช้ในขณะนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะเนื่องจากว่า เออเป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีแล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ ในอนาคตเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือแชมพูยับยั้งผมร่วงนะคะซึ่งได้รับสนับสนุนงบประมาณวิจัยจาก สำนักพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมไทยค่ะหรือว่า ไอ แท็บ ที่เรียกกันว่า ไอ แท็บ แล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็สำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ของกระทรวงวิทย์อะค่ะ ให้เงินมาในการ ทำวิจัยแชมพูที่มีประสิทธิภาพโดยที่ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะให้การสนับสนุนอาจารย์บุษบาธรเสนาในการควบคุมการผลิตด้วยค่ะ
เราก็จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้โรงงานผลิตภัณฑ์ของชาวโม่งตรงนี้เพื่อช่วยให้ผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับและไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ดิฉันก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของกระบวนการผลิตทั้งหมดควบคุมการผลิตทั้งหมด ตอนนี้ ที่เรากำลังจะขอมาตรฐานคือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือมปช แล้วก็คาดว่าผลน่าจะออกเร็วๆนี้นะคะว่าจะผ่านไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ อีกเรื่องหนึ่งที่เราเข้ามาช่วย ทางโรงงานก็คือ การที่จะให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะคะในระดับสากลเราก็เลยเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินงานเพื่อให้ผลิตภัณฑ์นั้นได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับและผู้บริโภคไว้วางใจว่าไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคใดๆ
สมุนไพรไทยเป็นสิ่งที่มีค่าหากเรารู้จักประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ นับเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศค่ะ เรายังมีสาระดีๆมาให้ติดตามได้ใหม่ในช่วง Take a Break ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ